การที่เราจะดูคนดีและไม่ดีก็ให้ดูความกตัญญูนี่แหละ ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความกตัญญูนี่ ยากที่จะเป็นคนดีได้ เพราะว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่คิดถึงผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ที่มีพระคุณ ยังไม่คิดถึง แล้วสำหรับ ผู้ที่ไม่มีพระคุณเขาจะไปเหลียวแล ได้อย่างไร คนที่มีความกตัญญูนี่ถือว่าเป็นคนดี ทำความดีกับบุคคลที่มีพระคุณก่อน เมื่อทำความดีกับพระในบ้านแล้วเราก็ไป ตอบแทนบุญคุณกับพระพุทธศาสนา ที่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเรา เราก็ต้องการที่จะสนับสนุนให้พระพุทธศาสนานี้อยู่ไป นานๆ การที่พระพุทธศาสนาจะอยู่ไปนานๆก็ต้องมีพระสงฆ์องค์เจ้ามาศึกษามาบวชมาปฏิบัติธรรม มาบรรลุธรรม มาเป็นพระอริยสงสาวกของพระพุทธเจ้า และการที่พระสงฆ์องค์เจ้านี้จะสามารถทำหน้าที่ของท่านได้ อย่างสะดวกอย่างสบาย ก็ต้องอาศัยการทำบุญทำทานของศรัทธาญาติโยมชาวพุทธนี้ ด้วยการถวายปัจจัยสี่ เช่นอาหารบิณฑบาตจีวรเครื่องนุ่งห่มกุฏิที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค อันนี้ก็เป็นการทำบุญกับพระพุทธศาสนา ทดแทนพระคุณของพระพุทธศาสนา ที่ให้ความรู้ ให้แสงสว่างแก่ชีวิตของพวกเรา ให้นำพาชีวิตของพวกเราให้ได้หลุดออกจากกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาอยู่ในโลกนี้ พวกเรานี้จะไม่รู้เลยว่าวิธีการหลุดออกจากกองทุกข์นี้ทำอย่างไร จะไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่าเรากำลังตกอยู่ในกองทุกข์กัน จะไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่าเรากำลังเวียนว่ายตายเกิดกัน เรากำลังเป็นนักโทษ ของสังสารวัฏ ของไตรภพเนี่ยพวกเราเนี่ยติดอยู่ในไตรภพเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายมาเป็นเวลาอันยาวนาน และจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีพระพุทธศาสนา มาปรากฏบนโลกแล้วก็มาให้ความรู้ความสว่างแก่จิตใจอันมืดบอดของพวกเรา ให้เรารู้ว่าเรากำลังติดอยู่ในกองทุกข์ และรู้วิธีที่จะดับความทุกข์ ที่จะพาให้จิตใจของเรานี้หลุดออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ได้ ต้องมีพระพุทธศาสนา จึงเป็นหน้าที่ของชาวพุทธเรา ที่จะต้องคอยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้อยู่ไปให้อยู่อย่างยั่งยืน ถาวร เพื่อจะได้ทำหน้าที่ให้ความรู้ให้แสงสว่างแก่ผู้ที่ไม่รู้ต่อไป วิธีที่ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็สนับสนุนให้มีการให้นักบวชได้มีการศึกษา ได้มีสถานที่ที่สงบ ไว้สำหรับการปฏิบัติธรรม จนกว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อบรรลุมรรคผลนิพพานแล้วท่านก็จะได้ทำหน้าที่แทนพระพุทธเจ้าต่อไป เอาธรรมอันเลิศอันประเสริฐ เอาวิมุตติเอาพระนิพพานที่ท่านได้บรรลุถึงนี้มาเผยแผ่มาสั่งสอนเพื่อผู้ที่ไม่รู้จะได้เรียนรู้และได้นำเอาไปปฏิบัติ และเมื่อได้ปฏิบัติแล้วก็จะได้บรรลุเช่นเดียวกัน นี่คือการทำบุญเบื้องต้น เราควรจะคิดถึงผู้มีพระคุณก่อน บุคคลเบื้องต้นก็คือบิดามารดาปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ ที่เราไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็ <coughs> คิดถึงพระคุณของพระพุทธศาสนา ด้วยการมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมพระ สงฆ์องค์เจ้าที่มาบวช ในพระพุทธศาสนาให้มีปัจจัยสี่ที่พร้อมบริบูรณ์ ให้มีสถานที่ที่สงบสงัดที่เหมาะแก่การเจริญสัมมณธรรมคือการเจริญจิตตภาวนา เพื่อที่ท่านจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับต่อไป แล้วท่านก็จะได้มาทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ ให้แก่ผู้ที่ไม่รู้ต่อไป เมื่อเราได้ทำสองส่วนนี้แล้วถ้าเรายัง มีเหลืออีกเราอยากจะทำกับผู้อื่นก็ได้ เห็นใครเดือดร้อนเราอยากจะสงเคราะห์เขาก็สงเคราะห์เขาได้ ได้บุญเหมือนกันได้ตัดความอยากแทนที่จะเอาเงินไปใช้กับความอยากต่างๆก็เอาเงินนี้มาสงเคราะห์คนที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน หรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉานเราก็สงเคราะห์ได้ ปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตวัวควายเป็นต้น หรือเลี้ยงสุนัขจรจัดอะไร ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าเขาทุกข์ยากเดือดร้อน ถ้าเราพอที่จะช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยกันไป อันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานได้บุญเหมือนกันแต่อานิสงส์ของการทำบุญก็คือ หยุดความอยากที่จะเอาเงินไปใช้ในทางที่ไม่ถูก เอาเงินไปใช้ในการส่งเสริมความอยากที่จะพาให้เรากลับมาเวียนว่ายตายเกิดมากขึ้นไปอยู่เรื่อยๆหยุดลดภพลดชาติด้วยการทำบุญทำทาน ถ้าเราลดความอยากลง ลดความอยากไปเที่ยวลดความอยากไปกินไปดื่มไปดูไปฟังไปซื้อของฟุ่มเฟือยต่างๆลดให้มันน้อยลงไป แล้วความอยากที่จะพาให้เรากลับมาเกิดมันก็จะน้อยลงไป แล้วผลบุญที่ได้จากการทำทานก็จะยกระดับจิตใจของพวกเรา จากมนุษย์ให้ได้ไปเป็นเทวดาก่อน ถ้าเรายังไปไม่ถึงพระนิพพานเกิดเราต้องตายไปก่อน เราก็อย่างน้อยก็จะได้ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ชั้นเทพ จากอานิสงส์ที่เราได้ทำบุญทำทาน แต่เราต้องรักษาศีลห้าด้วยถึงจะ มั่นถึงจะแน่นอนกว่า ถ้าเรายังไม่รักษาศีลห้าเราทำทานไป สลับกับการทำบาป อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า อันไหนจะมีกำลังมากกว่ากัน ถ้าเราทำบาปมากกว่าทำบุญ เวลาตายไปเรายังไปสวรรค์ไม่ได้ เพราะบาปถ้ามันมีกำลังมากกว่า บาปมันก็จะดึงดวงวิญญาณของพวกเราให้ไปสู่อบาย ให้ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายไปนรก หรือให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อน ดังนั้นนอกจากการทำบุญทำทานแล้วเราก็ต้องรักษาศีลห้ากันด้วย อย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดประเพณีอย่าพูดปด อย่าดื่มของมึนเมาต่างๆเพราะจะทำให้เราขาดสติ เมื่อเราไม่มีสติแล้วจิตใจเราก็จะไม่มีอะไรยับยั้งเวลาที่จะคิดที่จะทำบาปก็จะทำได้ทันทีเลย แต่ถ้าเรามีสติไม่ดื่มสุรายาเมาไม่มึนเมา เวลาที่เราจะคิดทำบาปนี้เราจะรู้สึกตัว รู้ว่าเรากำลังทำจะไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะได้ยับยั้งหยุดมันได้ นี่คือการปฏิบัติ เพื่อที่ให้เราได้กำจัดความอยากลดความอยากลดการเวียนว่ายตายเกิด และในขณะเดียวกันก็ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปตามลำดับ เพราะการที่เราจะต้องการที่จะหลุดออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดออกจากสังสารวัฏนี้ ออกจากไตรภพนี้เราก็ต้องก้าวขึ้นจากภพที่ต่ำไปสู่ภพที่สูง จากภพมนุษย์เราก็ต้องไปสู่ภพของเทวดา จากภพของเทวดาเราก็ไปสู่ภพของพรหม จากภพของพรหมเราก็ไปสู่ภพของพระอริยเจ้า จนถึงขั้นสูงสุดของพระอริยเจ้าก็คือพระนิพพาน พอเราถึงขั้นสูงสุดจิตของเราก็จะหลุดออกจากไตรภพอย่างสมบูรณ์ และการจะหลุดออกจากการที่จะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นในแต่ละระดับนี้ก็ต้องมีการปฏิบัติธรรมแต่ละขั้น ขั้นเทวดานี้เราก็ต้องทำทานทำบุญทำทานรักษาศีล เป็นการลดความอยากลดภพลดชาติให้น้อยลงแล้วก็เป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปพร้อมๆกัน จิตใจเราก็จะไปเป็นเทวดา แล้วจากเทวดาถ้าเราอยากจะขึ้นสู่ชั้นพรหม เราก็ต้องเพิ่มการปฏิบัติศีลจากศีลห้ามาเป็นศีลแปด เพราะว่าศีลห้านี้จะไม่มีกำลังพอที่จะ ยก หรือสนับสนุนการปฏิบัติที่เรียกว่าจิตตภาวนา สมถภาวนา คือการฝึกจิตให้เป็นสมาธินี้ ต้องมีศีลแปดเป็นผู้ที่สนับสนุน ถ้าศีลห้านี้ ยังมีกำลังไม่มากพอ จะทำให้การปฏิบัติจิตตภาวนานี้เป็นไปได้ยากได้ผลยากกว่าการที่เราจะมาถือศีลแปดกัน